จ้า วันนี้สั่งของจาก Lazada นะครับ อันนี้เป็นอะไรนะ ไดร์เป่าผมแหละ ใช่สั่งมาได้ค่อนข้างช้านะคะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาแกะกันค่ะ สั่งจาก Lazada 110 บาทนะคะ110 บาท จะแกะให้ดูว่าเป็นไง เร็ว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 ทำเวลาทำเวลา ดูของข้างในแล้วเร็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 ว กล่องเป็นแบบ จากจีนอะ ดูดิ เนี่ย เป็นตัวเนี้ย มันเป็นภาษาจีนหมดเลยอะ เป็นอย่างเงี้ย สวยปะก็ไม่รู้ เรามาแกะกันเลยดีกว่า อย่ารอช้า แกะอย่างนี้ดึงขึ้น อ่ะลองดึงลงมา อุ้ย เนี่ย ดูกล่องดิ อย่างเงี้ยค่ะ ดู ไม่ใส่อะไรมาให้เลยอะ่ะ ไม่กันอะไรให้เลย หยิบมาทีละอัน มีอันนี้ หนึ่ง อันที่สองก็จะเป็น ตัวนี้ อันที่สอง อันที่สามก็จะเป็น ตัวนี้ อะไรก็ไม่รู้ แกะให้ดูเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าคืออะไร อย่างเงี้ย110 บาท อันที่สี่ก็จะนี่ แกะไปเลย แกะไปเลย เอ้ย นี่ค่ะ110 บาท 110 บาท ได้หวีได้อะไรเนี่ย เรามาดูตัวเครื่องมันเลยดีกว่า นี่ ว่าห่อมันมาไม่ดีนะ เขาไม่ได้ห่อบับเบิ้ลอะไรให้เลย เป็นสีนี้ เราก็จะไข ก็จะปลดตรงนี้ออก แล้วเราก็จะลองดูว่ามันปรับระดับได้จริงเปล่า โอ้ย เร็ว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  เสียบปลั๊กเลยนะคะ อันนี้คือ ปิด อันนี้คือเปิด เปิดอีกแรงอีกเพิ่มแรงได้อยู่ กลางเบาปิด 1 2เราจะลองเปิด ทำแบบเบาๆแต่เราเปิดเป็นเกียร์อันนี้เกียร์1เกียร์2ปึ๊บเกียร์3ปึ๊บได้โอเคร้อนขึ้นเยอะ โอเคค่ะใช้งานได้ค่ะ แล้วเราก็มีพวกอะไรจุกๆมันมาใส่ ได้นะคะ นี่ใส่ได้ แล้วก็เปิด แล้วเปลี่ยนจุก เรียบร้อยบ๊ายบาย110 บาทเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ ดูเอานะคะ110 บาท